แล้วก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยผมดีใจมากครับ ที่ช่องเนี่ยถึง ห้าสิบ subscribe แล้วนะครับ ซึ่งวันเนี้ย ผมมีข่าวดีบอกทุกคนครับว่า ตอนนี้เนี่ยเนื่องในโอกาสฉลอง ห้าสิบ sub นะครับ ผมก็เลยจะจัด จัดคลิปนี้นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ เพื่อที่จะให้ผมเนี่ยโปรโมทช่อง YouTube ของเพื่อนๆนะครับ ฟรีนะครับย้ำว่าฟรีครับผม โปรโมทแบบแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าคอมเมนต์มาใต้คลิปเนี่ย เดี๋ยววันต่อมานะครับ ผมก็จะลงคลิปให้เลย เป็นการว่าลงคลิปโปรโปรโมทช่องที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากให้ผมโปรโมทคลิปให้นะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ พร้อมกับกดไลค์ด้วยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากให้ผมโปรโมทก็ตามนั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ